หรือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองแบบเงียบๆไป แต่คิดว่าอันเนี้ยไม่น่าใช่ เพราะด้วยไพ่ The World เนี่ย มันจะต้องมีการเติมเต็ม และเขาก็ต้องการการเติมเต็ม ไม่ใช่ใครก็น่าที่จะเป็นคุณนั่นแหละ เพราะมันขึ้นไพ่ The Lover ก็ประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยนะ เดือนมิถุนาเลข6เนี่ยมันเด่นมากที่ตัวเขาเนี่ย เขาก็จะตระหนักได้ว่าเขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ว่าเขาจะต้องไม่กลัวและไอ้เรื่องราวของ อดีตมันจะมาใช้กับคุณมันไม่น่าจะได้ เพราะด้วยตัวของคุณอะ เป็น The Magician อะคุณเป็นคนที่คิดดีคิดบวกอะและสิ่งที่เขาสัมผัสได้มากไปกว่านั้น นี่ขนาดว่ายังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่การดูแลใส่ใจของคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างอะมันส่งผลให้ตัวเขามองว่า คุณให้เขาเป็นหนึ่งในครอบครัวของเขา หรือเขา เข้าใจว่า คุณน่าจะมีพลังงานของความเป็นคู่เป็นอะไรกับเขาเมื่อในอดีตอะเพราะมันขึ้นไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่พระขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่า เขาย้อนระลึกถึงในเรื่องราวของอดีต และก็ความผูกพันมากๆว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วกับการที่มาได้มาพบมาเจอคุณอะและยิ่งนับวันนับวันนะ คำพูดของคุณอะไรของคุณเนี่ยมันส่งผลต่อใจเขาเยอะทำให้ตัวของเขาอะ เริ่มที่จะมี passion เริ่มที่จะมีอะไรคิดหลายอย่างนอกเหนือจากการที่ว่าจะต้องอยู่คนเดียวและหลังจากนี้ไม่มีและความรักเปลี่ยนแต่มีการได้คิดว่าจะทำยังไงดีล่ะถึงจะได้มีครอบครัวกับเขาสักทีนึงซึ่งเป็นครอบครัวที่มันจะต้องสมบูรณ์นะก็คือเป็นทั้งเพื่อนพี่น้องเป็นทั้งคนรักเป็นอะไรได้ในหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมันน่าจะดีกว่าการที่จะอยู่เป็น The Hermit คนเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้น่ะเข้าใจได้ว่า ตัวคุณน่ะอาจจะมองภาพนั้นน่ะ ไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว และบางครั้งถ้ามันนานเกินไปมากกว่านี้ตัวคุณก็จะตัดภาพนั้นออกด้วยเช่นกันเพราะว่าขี้เกียจ ไม่อยากเอาเรื่องดราม่าของใครมาใส่กระบาลตัวเองเพราะคุณมองว่าตัวของคุณน่ะประสบความสำเร็จแล้วคุณเยียวยาตัวเองเรียบร้อยคุณก็ควรจะได้รับความรักที่ดีๆสักครั้งหนึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องมารอใครอีกคนหนึ่งไหมถ้าเขายังไม่พร้อมนั่นคือความรู้สึกของคุณแต่ตอนนี้เนี่ยเขาอะ ได้เคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้วด้วยไพ่5ไม้เนี่ยว่าตัวของเขาอะไม่มายแล้วนะในเรื่องราวของความกลัว ความรัก แต่เขากลัวว่าคุณจะไม่รักเขามากกว่านี่เพราะด้วยอะไร มาระยะหลังเนี่ยดูคุณเฉยอ่ะคุณไม่ได้ใส่ใจแล้วเขาจะรักเขาจะให้สถานะหรือไม่ให้สถานะจะบอกจะมาเมื่อไหร่ก็ช่างแม่งไม่ได้สนใจขนาดนั้นแล้วเพราะตัวของคุณ save ตัวของคุณแล้วเพราะคุณก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่เพียงแต่เขากลัวฝ่ายเดียวเพราะระยะหลังๆเนี่ยดูเขาดื้อด้านเหลือเกินแบบไม่ทำอะไรเลยอ่ะก็ปล่อยเลย แล้วคุณก็มามี passion